บรรดานางแบบนายแบบ รอโชว์รอถ่ายรูป โอ้ย
ผู้ชาย
ซบผู้ชายด้วยเย็นนี้ก้าต้องรับเลี้ยงน้องแล้วนะ ก้าต้องรับเลี้ยงน้องไม่เป็นอยู่ในเป็นที่รักแล้วนะ เออออกมั่งเหรอลูก ออกมั่งเหรอ ใช่
ให้อาหารแม่ครูทางโน้น
อ้าวทำไมอ่ะเฟิร์สกำลังกินขนม โอ้ย อ๋อพอแล้วกินเยอะแล้ว กินเยอะแล้วก้าก็จะไปหาพ่อแล้วไปหาพ่อแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้ว จุดจบสายดีด ขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บ นี่ หลับปั๊บเลยหลับกับน้องหมาด้วย จุดจบสายดีดนิ่งน่องไปแล้วนี่หลับ ไม่ซบปลาด้วยนะ เฮียเดี๋ยวสักพักต้องมีกลแน่ แต่ว่าแม่ว่าจะให้กินหนมก่อน อ๋อไม่ลุกไม่ลุกเลยนี่ไงหลับสนิทเลยแค่จะลองมันว่ามันตื่นไหมอ๋อหลับจริงๆหลับสนิท